ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะงวดนี้เพิ่นมาแปลกๆนะคะเพิ่นให้เลขเด็กน้อยแฝดมานำเลยนะคะเด็กน้อยแฝดกับมาในคลิปเดียวกันนะคะให้สองตัวล่างหางเดียวนะคะแล้วก็ข้างบนหางเดียวนะคะสำหรับเด็กน้อยแฝดแต่ว่าสูตรคำนวณของพ่ออาจารย์ยอดก็ให้ชุดเต็มนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่ออาจารย์ยอดบุรีรัมย์เป็นแบบนี้นะคะ นะคะเพิ่นให้ข้างบน เก้าสามสาม สามหกเกตนะคะแต่ว่าเพิ่นตัดให้นะบ่มีสามหกนะคะเลขออกสามสามหกนะคะสำหรับเลขความฝันนะคะเพิ่นก็ฝันว่าเด็กน้อยมานับนะคะนับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็ให้หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กันเป็นหนึ่ง สอง สี่นะคะเลขออกสอง หนึ่งนะคะ นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้เพิ่นยังบ่ทันฝันเพิ่นให้สูตรคำนวณมาก่อนแล้วก็ให้แนวทางของเด็กน้อยแฝดนะคะ สองตัวล่างหางเดียวแล้วก็สองตัวบนหางเดียวจะเป็นตัวได้ใจฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษหลายๆเด้อค่ะพ่อโทรมาหลายสายหนูไม่ได้รับฝนมันตกค่ะบ่ได้ยิน
ครับคือคือไอ้ไอ้ไอ้คุณนนทยาผมมักไลน์เข้าได้ไหมผมทำไม่เป็นไม่รู้มันไปโดนล็อกอะไร ผมส่งไลน์ให้แล้วก็โทรได้ยินอยู่กระดิ่งแต่ว่า ไม่เห็นคุณนนทยาตอบสงสัยว่ามันมีล็อกอะไรเลย
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะโทรเอาก็ได้ค่ะ
ครับอ๋อแล้วแล้วพร้อมจะสัมภาษณ์ตอนไหนครับ
ตอนนี้ล่ะค่ะตั้งกล้องแต่ที่แรกแล้ว
ครับครับโอ้ โอ้เสียดายเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ ไม่นึกว่ามันจะมาขังไม่งั้นได้สามตัวตรงๆเลยนะโอ้
ค่ะเอาไหมค่ะพ่อ
ครับเด็กเฟสมันก็ให้แม่เขาแยกซื้อก็ถูกอยู่
ค่ะ
ครับเอาเอาเอาพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
หลายตัวหน่อยเนอะแต่ว่ามีเน้นให้อยู่ครับ
ค่ะ
ครับรัฐบาลไทยนะครับประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ ให้วิ่งรูดบนวิ่งศูนย์ครับ
วิ่ง รูดบน
ครับ
วิ่งศูนย์
ศูนย์ ครับวิ่งรูดล่างวิ่งสี่ครับ
ล่าง
วิ่งสี่ครับ
วิ่งสี่
ครับถึงจับคู่สามตัวบนครับ
ค่ะ
สองหกหก
สองหกหกค่ะ
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าค่ะ
แล้วก็หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้าค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ
ครับแล้วไอ้ สี่ห้าศูนย์ครับ
สี่ห้าศูนย์ค่ะ
เอ่อสี่ห้าศูนย์นี่เลขผมทำกับไอ้มีดพามาไอ้ของคนแก่โบราณเลยเอามาเป็นได้ได้สี่ห้าศูนย์ครับ
ค่ะ
ครับเอาทีนี้เน้น เน้นสามตัวบนก่อนครับ สองหกหกแล้วก็เก้าศูนย์ห้าครับเน้นสองหางครับ
เก้าศูนย์ห้ากับสองหกหกคือตัวเน้น
ครับน้องนับตัวตัวกันตัวรองครับเอาทีนี้
สี่เดี๋ยวนะคะสี่สี่ห้าศูนย์นี่เลขทำวิธี
ครับอะไรนะ
สี่ห้าศูนย์เลขทำพิธี
ครับครับทำพิธีแปลง มีดผ่าหมาก
ค่ะ
ครับอาทีนี้จับคู่สองตัวบนและล่างคือได้ทั้งบนและล่างนะครับ หกหกศูนย์ห้าครับ
หกหกแล้วก็ศูนย์ห้า
ครับอันนี้เน้นไว้เลยครับและมีตัวรองอีกครับ
ค่ะ
ครับทีนี้ห้าศูนย์สี่เจ็ด
ห้าศูนย์แล้วก็สี่เจ็ด
ครับแล้วก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หกสี่ครับนี่จะนี่อะไรได้คำนวณและเด็กแปดก็มีมาให้เลยครับวันตอนนี้มาเร็ว
หก ห้าศูนย์สี่เจ็ด
ครับ
ค่ะสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์หกสี่ค่ะ
ครับ ครับไอ้ไอ้สองตัวนี้ให้ซื้อบนและล่างนะครับ
ค่ะ
เอาทีนี้เอารวมกันเลยเนาะของเด็กแฝดด้วยเนาะทางเดียวเอง
ค่ะ
ครับเด็กแฝดให้มา ต่องวดเขาปันได้เก้าสามแปดแล้วก็โซแล้วก็สามแปดครับ
เด็กแฝด
ครับ
เก้าสามแปด
ครับแล้วก็สามแปดแล้วรองลงมาเออแล้วล่างเขาให้เม็ดเดียวหนึ่งแปดตัวเดียวครับ
เก้าสามแปดแล้วก็สามแปดใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็หนึ่งแปดล่างเขาให้อย่างนั้นเอง
ล่างหนึ่งแปด
ครับก็ มีมีแค่นี้แหละครับแล้วก็ถ้ายังไงหรือจะผมเอ่อใกล้จะโค้งสุดท้ายหรือเอาตอนไหนก็ได้แล้วผมจะโทรบอกครับถ้าฟันได้อีกไอ้ของเด็กแปดนะ
ค่ะ
ครับจะให้เป็นโค้ง
เดี๋ยวนะคะพ่อ
โค้งสุดท้ายผมจะให้ โทรไปบอกให้คุณนนทยาเอาไปออกอีกคือว่าเด็กแปดเขาให้มาต่องวดแล้วไอ้ตอน โค้งสุดท้ายไม่รู้เขาจะได้ตัวไหนก็เราโค้งสุดท้ายอีกครับ
อ่าหนูขอทวนจักหน่อย
ครับ
อ่าแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ข้างบนวิ่งรูดศูนย์ข้างล่างวิ่งสี่ จับคู่สามตัวบนสองหกหก เก้าศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็ เน้นที่สองหกหกกับเก้าศูนย์ห้าเลขทำพิธีนี้คือสี่ห้าศูนย์ สำหรับสองตัวบนซื้อได้สองตัวซื้อได้ทั้งบนและล่างมีหกหกกับศูนย์ห้า ห้าศูนย์ สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ หกสี่เน้นที่หกหกกับศูนย์ห้า สำหรับแนวทางของเด็กแฝดเด็กแฝดให้มาสามตัวบนเก้าสามแปดแล้วก็สองตัวสามแปดข้างล่างให้มาเม็ดเดียวคือหนึ่งแปดตรงกันไหมคะ
ครับตรงกลางครับถูกต้องเลยครับ
ค่ะขอบคุณพ่อมากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์ยอดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี กับสิริยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะพอแล้วก็เป็นคน อัธยาศัยดีมากนะคะเพิ่นมักจะปล่อยต่องวดเป็นประจำนะคะงวดนี้พิเศษนะคะเด็กล่างเอ่อเด็กแปดนี่ให้ล่างมาหางเดียวนะคะข้างบนกับหางเดียวปกติเพิ่นจะบ่ให้ บ่ให้ไว้นะคะกับประมาณอาทิตย์นึงนะคะถึงจะให้แต่ว่างวดนี้แปลกนะคะมาไวนะคะ บนหางเดียวล่างหางเดียวนะคะสำหรับแนวทางของเด็กน้อยแฝดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางของอาจารย์ยอดกับเด็กน้อยแฝดนะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบทำความเข้าใจกับตัวเลขบางท่านบางคนอาจจะดูบ่ทันจดบ่ทันนะคะ แนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ วิ่งลูดข้างบนนะคะวิ่งลูดข้างบนเอาตรงนี้ก่อนวิ่งลูดข้างบนศูนย์นะคะ วิ่งลูดข้างล่างสี่นะคะ จับคู่สามตัวบนสองหกหก เก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้า หนึ่งสี่เจ็ดนะคะแล้วก็ เลขทำพิธีนี่เป็น สี่ห้าศูนย์นะคะเพิ่นเอามีดมีดผ้าหมากไปทำพิธีนะคะมีดสมัยเก่านะคะ สำหรับเลขสองตัวสามารถซื้อได้บนล่างมีหกหกแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์ สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์หกสี่นะคะสามารถซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างเน้นที่หกหกกับศูนย์ห้านะคะ สำหรับข้างล่างนี้วิ่งซี่ตัวเดียวนะคะสำหรับเด็กน้อยแฝดนะคะเด็กน้อยแฝดให้มาข้างล่างหนึ่งแปดหางเดียวข้างบนให้เก้าสามแปด แล้วก็ให้ตัดสามแปดบนนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์กับแนวทางของเด็กน้อยแฝดนะคะ